Star Dragon นะ ซึ่งเป็นตัวหลักด้วย เพราะว่าเกมนี้เน้น Star Dragon มาเป็นเหมือนพระเอกเวลาแบบดูแบบพวกกราฟิก พวกรูป พวกอะไรที่เขาโปรโมทนะ จะมีน้อง Star Dragon โอเคค่ะ มาที่ Star Dragon นะ ก็ถือว่าเป็นสูตรผสมแบบงงๆ ก็จริงจริงๆ คือมันไปติดกับคลิปที่เป็น Heroic Red ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่า ทรายอยากได้ชิ้นส่วนไง แล้วแบบ ปึ้งกดไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้ลุ้นกันว่าไข่ตอนนั้นคืออะไรนะคะ ก็ใครอยากผสม Star Dragon นะ ซึ่งเป็นตัวหลักด้วย เพราะว่าเกมนี้เน้น Star Dragon มาเป็นเหมือนพระเอกเวลาแบบดูแบบพวกกราฟิก พวกรูป พวกอะไรที่เขาโปรโมทนะ จะมีน้อง Star Dragon แม้กระทั่งแบบพวกไอคอนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวแทนรูปนะ ก็เป็นตัวหลักๆของเกมนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ Rarity C ด้วยเป็น Rarity ระดับ R เลยนะ Element ระหว่าง Terra แล้วก็ Electric นะคะ อันนี้ทรายมีอยู่แล้วก็เลยจะไม่ฟักให้ดูแล้วกันเนาะหน้าตาน้องก็จะแบบนี้นะ มีอยู่ในสนามเด็กเล่นนี่เลย เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งน่ารักมาก ชื่อน้องพาซิฟอลนะคะ จริงๆก็พามาได้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน ได้แหละ แต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับ ตัวอื่นๆน่ะ ก็เลยว่าแบบ จะเหงาไหม งั้นเอาไปลง แน่นอน Rainbow Habitat ไว้ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้มีภารกิจแคนด้วย เพราะฉะนั้นเอาลงมาน่าจะดีกว่านะ จะได้ point ร่วมกันด้วย ตอนโตนะคะ หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ ก็คือโตมาก็สีเหมือนเดิมเลยน้ำเงินเหลืองนะคะ แล้วก็ จะตัวยาวขึ้นหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอน Baby Skin กันแบบเต็มๆนะ ก็จะตัวสั้นๆ จริงๆชอบ Baby Skin น่ารัก โตมาก็คือหน้าไม่เปลี่ยน โตมาก็คือหน้าดุขึ้น อันนี้ หน้าตาน่ารัก ลองไปผสมกันดูนะคะสำหรับใครที่เริ่มเล่นแล้วยังไม่ได้ Star Dragon สูตรนี้ ก็น่าจะง่ายหรือเปล่านะ <laughs> เป็นสูตรโดยบังเอิญแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่เก็บไว้ใน list ของเกาะของทรายนะคะ ก็หวังว่าลองไปผสมกันดูได้ไม่ได้ไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ อันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ